เฮ้ย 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 เกินไม่ถึงแปดวิเลย แอปตัวนี้แหละครับที่หาห้องเร็วสุดแล้ว APK ที่มันหาห้องเร็วมาให้เองนะครับ เพราะว่าช่องผมแจกแต่ APK ครับ ไม่แจกแอปโคนหรือว่าแอปโปนะครับ ช่องผมไม่สนับสนุนโปนะครับ เดี๋ยวก็ล็อกอินเฟซก่อนนะครับ แป๊บ นี่นะครับ เราก็ล็อกอินเฟซมาเสร็จแล้วนะครับ รหัสหลักผมเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับว่ามันจะเล่นได้ไหม แล้วก็ผมจะกดเข้าแรงให้ดูเลยนะครับ ว่ามันจะนานจริงไหม นี่นะครับรหัสหลักผม ผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วครับรหัสนี้ ผมเอาไว้ทำไฮไลท์แล้วก็เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองกดวิ่งเล่นแรงให้ดูนะครับเนี่ย มันจะเร็วจริงไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกินไม่ถึงแปดวิเลย แอปตัวนี้แหละครับที่หาห้องเร็วสุดแล้ว
Before I guess I miss you more.